ກິນຢູ່ ມື້ເຊົ້າເວັນເພິ່ນມາກິນ ເພິ່ນຢາກກິນ ແຕ່ເອົາແຕ່ເຮົາ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวสาคอนสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศกะเย็นดีเนาะพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องหาเลาะแมงคามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศตอนประมาณ 10 โมงเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดห้วยเนาะพี่น้อง นี่ ได้ลงมาฮอดห้วยฮอดโคก ฮอดน้ำในห้วยก็กำลังไหลตอนนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเส้นทางเข้าบ้านเนาะพี่น้อง เพขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมานี่ก็ไปบ่ได้ น้ำในห้วยพี่น้องก็บ่ค่อยหลายปานใด บัดนี้ก็สิไปกันเลยพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้ย่างข้ามห้วยออกมาพี้ท่งไฮ่ท่งนาเฮาพี้เนาะพี่น้อง สิขึ้นเลาะมาเบิ่งแถวบ่อนที่เฮาเคยเอาในกกแมงคามน้อยๆ แถวข้างไฮ่นาเนาะพี่น้อง ไปว่ามันสิมีบ่หรือบ่มีเนาะ ปกติปีแต่เก่ามันก็มีเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ไปกันเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้ไปเบิ่งในกกที่ว่าเฮาเคยเอาเนาะพี่น้อง กกที่เฮาเคยเอาในข้างท่งไฮ่ท่งนานี่ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โตแมงคามเนาะพี่น้อง ป๊าดโต แมงคามนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง แมงคาม แมงคามพี่น้องนี่ แต่ก็บ่หลายโตปานใดเนาะพี่น้อง นี่ ปกติเพิ่นก็เคยมาอยู่เนาะพี่น้องในกกอันนี้ กกคามเนาะพี่น้อง กกอันนี้ก็ได้นี่ เพิ่นตีกันพี่น้องตัวนี้ โอ้ โอ้ เพิ่นสิไปพี่น้อง เพิ่นเห็นเฮามา เก็บเอาก่อนพี่น้อง โอ้ย หยุมก็เจ็บแท้ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ เอาใส่ของก่อน ก็บ่หลายโตปานใดเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่ นี่ เอาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ็บพี่น้อง หยุมเจ็บขนาด บ่บิดตกตีนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิ เอ้า จับแขนไว้อยู่นี่ เกาะแขนไว้พี่น้อง สิเอาออกก็บ่ได้ เจ็บ นี่ตัวนี้ ปกติต้นเพิ่นก็สิหลายเนาะพี่น้องแถวนี้ แต่ว่าเขาเจ้าดุดเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเบิดแล้ว มันก็สิบ่ค่อยหลายเนาะ นี่เนาะแมงคามเนาะ เฮาสิบ่ได้หักตีนเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาสิเอาใส่ของเลย เพราะว่า นี่โตนี้พี่น้อง ได้ประมาณเจ็ดแปดโตค่ะ เอามือขั่วกินเนาะพี่น้อง เพิ่นออกใหม่สิมันแท้เนาะพี่น้อง โตแมงคาม มีไผเคยกินแหน่บ่แมงคามเนาะ แถวทางบ้านนี่ เพิ่นญาติกันได้พี่น้องเอ้ย เห็นแน่ นี่โตนี้พี่น้องเอ้ย โตผู้โตนี้ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มันเป็นต้นขามแบบซี้แล้วมันสิมักอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ฟังเสียงเพิ่นฮ้อง ว้า เอาใส่ของมาเด็ดตีนเพิ่นอยู่เฮือนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย จักได้จักโตแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ห้าโตเอง มันบ่ค่อยหลายเนาะ เพราะว่าต้นมันบ่ค่อยหลายเดี๋ยวนี้ เอ้า ตัวนั้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น เห็นเฮามาต้องเพิ่นก็บินไปเนาะพี่น้อง เก็บเอาไว้ๆ ดีกว่า จักหน่อยเพิ่นสิบินลักบินไปเบิด ปีละครั้งเนาะ แมงคามเกิด เพื่อสิหากินบ่แม่นได้ง่ายๆ เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่โตนี้พี่น้องเอ้ย โตนี้บ่ค่อยใหญ่เนาะ เป็นโตแม่ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาต้นน่ะก่อนเนาะ เพิ่นคือไต่อยากไปเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งต้นน่ะพี่น้อง ออก เพิ่นมาอยู่ในคันนานี่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมีต้นเพิ่นอยู่ในคันนา นี่โตนี้พี่น้อง นี่แมงคามพี่น้องเอ้ย อุ้ย ฟังเสียงเพิ่นฮ้องเนาะ เห็นเป็นโตแบบซี้เนาะ แข็งๆ กินบัดมันแซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ เพิ่นกำลังกินหมากมันเนาะ นี่ เพิ่นจับกินหมากมันอยู่ ผู้ต้นเพิ่นแถวนะ แต่ก็บ่มีเนาะ แดดเลยพี่น้อง เฮาก็ได้หลายโตเติบเลยเนาะพี่น้อง ข้าวในนาเพิ่นก็งามแท้ ข้าวอยู่ท่งนาเพิ่นน่ะ บ่แม่นท่งนาของเฮาเองดอก ย่างเลาะมาอีก นี่สองโตเนาะพี่น้อง นี่สองโต เพิ่นกำลังจับกินต้นไม้เนาะพี่น้อง จับกินต้นไม้คักๆ เลย เกาะต้นไม้ไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังกัด สิแม่นเพิ่นหากะมาจับเด้อพี่น้อง เพิ่นหากะเริ่มกัดนี่พี่น้องเอ้ย คือสิแม่นว่าหากะมาจับได้ เพิ่นหากะเริ่มกัดเนาะ เฮาก็มาพ้อ เฮาก็เลยเอาเลยพี่น้องเอ้ย ปีแต่เก่าเพิ่นสิมาอยู่หลายๆ เพราะว่าต้นเพิ่นหลายปีแต่เก่า แต่ปีนี้ต้นเพิ่นก็บ่ค่อยหลายเนาะ สองสามต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แดดแฮงพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งแมงคามกะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นเพิ่นบัดนี้ ต้นเพิ่น คือสิเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย มาแต่หาเนาะ มาฮอดเถียงแล้ว ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง แมงคามเฮาก็ได้ นี่เนาะ มีแต่โตใหญ่ๆ เลย โอ้โห พี่น้อง โอ้ โตนุ่มเป็นตาเจ็บแท้ๆ เลือดแตกเลือดแตนแล้วแหละแบบนี้ เฮาก็ได้เด็ดตีนนำไปแน่แล้วพี่น้อง นี่ กอดกันลุ่มปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาคอนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฮา สำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง